วิษณุ วงศ์ทิพากร อยู่ข้างล่างนะครับ พลอานนท์ยศสูงเนินครับ อยู่ข้างล่างนะครับ และทางตัวแทนจากสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับท่านแรกครับพันตำรวจโทแพรมุ่งเขื่องกลางครับ ท่านเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับท่านต่อไปครับดาบตำรวจสำเริงอ่อนชำนิครับ ชุดมวลชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรโนนสูงเช่นเดียวกันครับอสธนกฤษมะเริงสิทธิ์ครับ และต่อไปนะครับท่านเป็นสัสดีอำเภอโนนสูงครับพันโทบุญเหลือ แนบสูงเนินครับ วันนี้เรามี ทั้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และรั้วของชาตินะครับมาพร้อมครับลำดับต่อไปเรียนเชิญ หัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ร23,001นะครับจ่าสิบเอกสันทัศน์โคสิทธิ์ได้ กล่าวพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ของการมาดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ โรงเรียน โนนสูงธานี คณะครูนักเรียนโนนสูงธานีทุกท่านครับ ผมจ่าสิบเอกสทัศน์โคสิทธิ์ เป็นหัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ของ123,001นะครับ เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอโนนไทย อำเภอโนนสูง2อำเภอนะครับ ปกติชุดของ123,001นั้นจะทำงาน อาจจะได้รับผิดชอบ จากกองพลพัฒนา มา8อำเภอนะครับ8อำเภอ แล้วก็ ทาง123 1จัด4ชุด รับผิดชอบอยู่ ชุดละ2อำเภอนะครับซึ่งชุดของผมนั้นก็ เดินทางระหว่าง2อำเภอ โนนไทยโนนสูงนะครับช่วงเช้าที่โนนสูงช่วงบ่ายก็โนนไทยนะครับในการเข้ามาในพื้นที่นั้นวัตถุประสงค์ก็คือมา เพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับ นโยบายนะครับของคสช.ในการเข้ามาบริหารประเทศนะครับแล้วก็ ความห่วงใย ของท่านประธานคสช.ก็คือความทุกข์สุขของประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนต่างๆนะครับ ที่มีในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทหารก็เข้ามาตรวจสอบความเดือดร้อนปัญหาต่างๆในพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลนั้นเข้าไป กรมนภาค 2 แล้วก็กรมน2ก็รวบรวมไปที่ส่วนกลางนะครับ อีก ประเด็นหนึ่งก็คือ มาแก้เรื่องข่าวลือนะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับตั้งแต่คณะคสช.เข้ามาในพื้นที่ เข้ามาบริหารประเทศนะครับ มีทั้งคนที่รักและคนที่ไม่รักนะครับคนเกลียดและคน ชอบนะครับก็ ฝ่ายที่ เกลียดหรือไม่ชอบหรือฝ่ายที่ต่อต้านคสช.ก็สร้างภาพพจน์ให้กับทหารที่ไม่ดีนะครับโดยออกข่าวลือเกี่ยวกับทหารเข้ามา ตรวจค้นหรือยึดสิ่งของชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเมื่อเห็นทหารเข้ามานะครับประชาชนที่ไม่รู้เห็นทหารเข้าในพื้นที่ก็วิ่งเก็บข้าวของไม่ว่าจะเป็น เตาแก๊ส มีด จอบแม้กระทั่ง ถ่านนะครับถ่านหุงต้มก็ยังเอานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการที่ทำการที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ใช่นโยบายของคสช.ฉะนั้นเมื่อทหารเข้ามานะครับ ก็จะมาทำงานร่วมกัน3ฝ่ายด้วยกันนะครับมีทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครอง ถ้ามีการตรวจค้นนะครับ ในพื้นที่ใดเพราะว่าขณะนี้ประเทศไทยเราประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศนะครับ ถ้ามีทหารได้มีข้อมูลข่าวกรองที่ถูกต้อง ก็สามารถที่จะทำการตรวจค้น ได้เลยนะครับ การตรวจค้นนั้นก็จะเป็นอาวุธสงคราม นะครับเป็นยาเสพติด หรือ ของผิดกฎหมายนะครับที่แน่ชัดก็จะทำการตรวจค้นได้ทุกเวลาทุกพื้นที่นะครับแต่ต้องประกอบด้วยนะครับทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับเจ้าที่บ้านเมืองนะครับ ก็จะมีพยานบุคคลนะครับ เป็นหลักฐานแล้วก็เจ้าของบ้าน เซ็น รับทราบในข้อกล่าวหานั้นนะครับ เพื่อไม่เป็นเงื่อนไขต่อไปนะครับวัตถุประสงค์หลักๆที่ลงมา ของคณะมวลชน สัมพันธ์123-1ก็ คงมีเท่านี้ครับต่อไปก็จะให้ ครับท่านสัสดีเจ้าอำเภอโนนสูงนะครับกล่าวสารของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีความห่วงใยและ เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้ ทราบถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเข้ามามีทำงานมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ก็เรียนเชิญท่านสัสดีต่อไปครับ
เรียน ท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ผู้ฝึกสอน นักเรียนนนศรีธานีนะครับ กับผมพันโทบุญเหลือยอดถึงเนินนะครับ ขอชี้แจง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนะครับตามที่ท่าน พลเอกประยุทธ์ ครับผบ.ทหารสูงสุด หรือหัวหน้าคณะคสช.ได้ให้ไว้นะครับ เป็นโครงการ นี้เขาเรียกว่าโครงการพบปะ หน้าเสาธงนะครับ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของฝ่ายทหาร ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับในการชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์ปัจจุบันนะครับแนวทางที่จะต้องดำเนินการต่อไปในอนาคตเพื่อให้ประเทศของเราก้าวต่อไปนะครับ ทุกคนคงจะจำช่วงเวลานะครับ 8-9 ปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราเนี่ยเกิด การขัดแย้งอย่างรุนแรงนะครับมีการแบ่ง ฝ่ายแบ่งสีนะครับเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับสีแดงก็ไปจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงนะ สีเหลืองก็ เป็นฝ่ายของพันธมิตรและกกปสนะครับ มีการ ทะเลาะวิวาทนะครับ แบ่งกลุ่มสร้างความเดือดร้อนในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและกลไกต่างๆของประเทศชาติต้องหยุดชะงักนะครับไม่สามารถดำเนินการไปได้นะครับ รัฐบาลรักษาการของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่สามารถ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ มีการโจมตีกันนะครับทางสื่อโดยใช้สื่อในการปลุกระดมก็คือโซเชียลออนไลน์หรือสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับปลุกสร้างความแตกแยกนะครับ และก็มี การจัดชุมนุมนะครับก็มีการใช้กำลังประทุษร้าย คนไทยด้วยกันเองนะครับ กระทำผิดกฎหมายมาตรา 112 นะครับมีการละเมิดจาบจ้วงสถาบันอันเป็นสถาบันสูงสุดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่รักของคนไทยทุกคนนะครับ จากเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับกองทัพในฐานะหลักด้านความมั่นคงนะครับเฝ้ามองการแก้ไขปัญหา ของส่วนต่างๆที่รับผิดชอบมาตลอดแต่ด้วยความคิดที่แตกแยกนะครับ ไม่มีความเป็นเอกภาพไม่เป็นส่วนหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้ไม่สามารถหาข้อยุตินะครับเพื่อให้เกิดความสงบและแก้ปัญหาที่อยู่ได้ จึงเป็นที่มาที่กองทัพ โดยคณะความรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับจะต้องเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองประกาศใช้กฎอัยการศึกซึ่งถือเป็นกฎหมายสูงสุดในการควบคุมประเทศนะครับ เมื่อเกิดความวุ่นวายเกิดจลาจลและมีแนวโน้มที่จะเกิดการบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องประชาชนคนไทยการปฏิบัติในครั้งนี้มุ่งหวังเพื่อยุติ ปฏิบัติของกลุ่มขัดแย้งต่างๆป้องกันความเสียหายอาจจะเกิดแก่ชีวิตของคนไทยด้วยกันและปลดล็อกกลไกที่สะดุดอยู่ให้ประเทศของเราเดินหน้าต่อไปได้นะครับโดยกำหนด การดำเนินการตามแนวทางหรือโรดแมป3ขั้นตอนนะครับในขั้นตอนที่1ภายหลังควบคุมอำนาจการปกครองเข้ามาบริหารประเทศโดยคณะคสช.คือการควบคุมสถานการณ์ของประเทศ ให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะครับสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้แก่คนในชาตินะครับไม่แบ่งสีแบ่งฝ่ายแบ่งกลุ่ม ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการสักระยะหนึ่งนะครับโดยเห็นได้จากขณะนี้มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ เพื่อการปฏิรูปหรือคปป.ขึ้นในทุกระดับตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบลนะครับ โดยเป็นการเชิญผู้ที่มีบทบาทในกลุ่มขัดแย้งต่างๆเข้ามาร่วมกันทำงานในการระดมความคิดเห็นปรับทัศนคติ ร่วมกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ซึ่งในห้วงเวลานี้อาจไม่ได้รับความสะดวกนะครับจากมาตรการที่เกิดขึ้นบางอย่าง เช่นการห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวเป็นต้น เมื่อทุกอย่างเกิดความเรียบร้อยนะครับก็จะดำเนินการในขั้นตอนที่2ก็คือจัดตั้งสภานิติบัญญัติ ร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวสรรหานายกรัฐมนตรีนะครับจัดตั้งสภาปฏิรูปหากสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับเกิ
Morning. โยโย่ บัตรบุษบา รวมเราพวกเราตรงไหน
ดความปรองดองสมานฉันท์ของทุกฝ่ายนะครับก็จะดำเนินเข้าสู่ขั้นตอนที่3ก็คือการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยต่อไปนะครับ
ได้ บอกบุษบาใช่ไหม วันนัดหมายใช่ไหม
การดำเนินการในปัจจุบันของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในขั้นที่1นั้นในปัจจุบันก็คือการรักษาความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นนะครับเร่งสร้างความร่วมมือให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติดังนั้นจึงขอความร่วมมือ ให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเบาะแสการปลุกระดมการก่อการร้ายอาวุธสงครามหรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการตัดไม้ทำลายป่านะครับการหมิ่นสถาบัน การเล่นการพนันนะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อประเทศชาติและประชาชนคนไทยอย่างยิ่งนะครับถึงเวลาแล้วที่คนไทยควรจะกลับมามีความสุข ประเทศชาติจะต้องเจริญก้าวหน้าต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปี 2508 ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับคนไทยด้วยกันยังเข้ากันไม่ได้คงไม่มีใครต้องการให้เราเข้าไปร่วมด้วยนะครับ ปัจจุบันทุกคนควรปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีตอบแทน